สวัสดีครับ พบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ มาซื้อกับข้าวเช้ากันนะครับ ทุกเช้าก็จะมีรถคอยบริการ กับข้าวแบบนี้นะครับ ที่บ้านต่างจังหวัดนะครับ พามาชมบรรยากาศ ดูกับข้าว รถพุ่มพวงกันหรือว่ารถเข่งนะครับ อ้าว
เอาบ่แม่มื้อนี้
ไต่กบมาขายนำหมดนี่
แม่นครับ
ยายน้อย
โอ้
ซื้อกบนี่ล่ะ
กบบ้านเฮานี่ล่ะ
กบไปไต่เองครับพ่อค้า
เอาที่ละกบ อันนั้นมาให้ล่ะจักบาทละครับ
<chuckles> 100
100หน่อย
โอ้คือเก่งแท้
100
พ่อค้าอยู่บ้านไหนครับนี่
บ้านเดื่อครับบ้านเดื่อ
บ้านเดื่อตำบลผือใหญ่นะครับ
ครับผม
พ่อค้าใหม่
แต่คนอยู่หนองคายพู้นล่ะ
โอ้คนหนองคายเนาะ
มาหากินแถวนี้ <chuckles>
มาหากินแถวนี้ คือ
มันมีเมียที่บ้านเรือ
มามีเมียที่อยู่นี่เนาะ
ครับ ครับผม
นี่ที่นี่คือการไต่กบมา
เท่
หากบนะครับ ตอนกลางคืนแล้วก็มาขายตอนเช้า อันนี้เป็นพิเศษนะครับไม่ได้รับเขามาขายก็คือ
รายได้เสริม <chuckles>
รายได้เสริมหาเอง โอ้กบคือเก่งเลยเนาะหาไต่กบได้ยามนี่
ก็
ตาดี
เอาไปให้เรือนนั่นโลหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเขียนต้น
100ได้เยอะนะครับนี่โอ้กบธรรมชาติเนาะ
เขียดน้ำบ่
ครับ
เขียดมกได้บ่น่ะ
โอ้คือเจ๋งเนี่ย
เขียดก็ได้
ได้
โอ้ไปไต่เองว่าสัน
เอาไว้จะมก
<chuckles> ขอบคุณคร
บ้านัเดื่อเดี๋ยวดูกับข้าวกันครับ
บ
วันนี้มีอะไรบ้างครับนี่กับข้าวตอนเช้า
จ้าสิกินร่นแต่มันบ่
ๆมีซกเล็กหมูครับมีซกเล็กหมู มี ลูกชิ้น โครงไก่
หมู่บ้านคือบ่เห็นมา
ถังเจาะน้ำน้อยๆบ่
เมื่อวานไปลุ้นลอตเตอรี่นำเขา
ได้บ่
บ่ได้ซ้ำ เบิดเบิด
แห่งว่า
ให้เรา
เบิดตำบลเบิดอำเภอนั่นจำได้พี่น้อง
ในสมอนถามว่าถามสมอนเอ้ยไอ้รถสามเข่งมาเลยเด้อ
ปลานิล
คนเฒ่าคนหนุ่มปานใด
แล้วก็ตับไก่นะครับตับ
56ปี
ไอ้เขาโพดยังล่ะ
ไก่ ไส้กรอกปลาทู
เขาโพดข้าวเหนียวบ่
ม่วงก็เกิดยาว
ข้าวเหนียวแหมมื้อนี้
นี่เป็นของคาวนะครับเดี๋ยวมาดูผักนี่ผักก็มีผักพื้นบ้านเรานี่แหละครับ ผักแมงลัก คะน้าหอม วันนี้เยอะนะครับของเยอะ แล้วก็ปลาดุก ปิ้งไก่ก็มีปิ้งหมูก็มีหมูนมสดนะครับ อาหารบ้านๆเรานี่แหละครับนี่เป็นของมาส่งถึงบ้านเลย เช้าๆอย่างนี้มาประมาณ 7:30 นะครับก็จะมีรถมาบริการแบบนี้โอ้ยข้าวเม่าก็มีนี่ข้าวเม่า
หมูกระเทียมมาก็มา
พี่น้องสารคาม
โอ้ของสารคามเหรอนี่
ครับผม
ข้าวเม่าสารคามนะครับ นี่มะละกอก็มี แอปเปิลโอ้มีหมดนะครับ
ครับผม
ซุปเปอร์มาร์เก็ตเคลื่อนที่นะครับ มีครบทุกอย่างสายไหมก็มีเห็นไหมครับอยากกินอะไรครบวงจร
วันนี้เราจะกินอะไร
เราจะกินอะไร
สวัสดีค่ะ
เช้าๆอย่างนี้ก็มาเป็นวิถีแบบนี้แล้วนะครับ
รอรถพุ่มพวง
เรารถพุ่มพวงแต่ก่อนก็ออกไปสาลินไปหากินตั้งแต่สมัยอยู่สมุทรสาครมาอยู่ศรีสะเกษก็ใช้บริการของ
รถพุ่มพวงมา
พุ่มพวงนะครับ
เอา
อายุเท่าไหร่แล้วครับเดี๋ยวนี้
29ครับ
29
นี่ได้ถุงละเสือ
ครับผม
ตื่นจังโมงยามเช้าไปเอาของ
เดี๋ยวเหมิดบ่
ตี 2 ครับผม
โอ้ตี 2ไปเอาของอยู่ไสครับ
เอาโลด
ราศี
ไว้เผื่อ
ราศีสไล
เอาแม่จะเอาถุงหนึ่งบ่
โอ้ไปเอาของที่ราศีสไลด์นะครับ
ครับผม
โอ
ถุงเดียว้ ถุงเดียวก็กินหมูดับ
ขายจังโมงหอจังโมงบัดนี้
เอาเลือกเสร็จแล้วเอา
เวลามาขาย
ถึงเที่ยงครับเที่ยงก็เข้าบ้านแล้ว
ง่ายเลือกก่อนเอา
แต่ว่ามาหอดจุดขายเลยนี่จังโมง
อันสีน้ำตก
จุดขายขายตั้งแต่ตี 5
มาตั้งแต่ที่หาเลยโอ้มีคนตื่นหรอบ่
ครับผม ตื่นแล้ว บีบแตรไล่ให้ตื่นเบิดเลย
โอ้ เข้าบ้านได้ก่อนกลับมาจากราศี
บ้านโนนแตน
โอ้เข้าบ้านนนแตนก่อนนี่เพิ่งมาจากบ้านนนแตนนะครับตี
ครับ
5แล้วก็มาถึงบ้านนนสายนี่ 7:30
ครับผม
โอ้ใช้เวลาอยู่นะครับ ไปทุกซอกทุกมุมเลยเนาะ
ครับ
ถือว่า
<chuckles>
คอยบริการพี่น้องนะครับของเรา หากใครอยากซื้อก็
กินซกเล็กหมูบ่
ได้เอาได้อยู่ได้ละสุกเลี้ยงหมู
ลูกเล็กหมูบ่เขาถาม
ฮะ
จุดขายบ้านไหนเนี่ยครับนี่
ก็
นั่น
ยังคิดบ่พ้ออยู่ครับจุดขายเจ้าของ
ไปหมู
โอ้ยังไปเรื่อยๆอยู่
<chuckles> แม่นครับ
คือยังจับหลักว่าท่านใดอยู่จับหลักว่าเขาจะไปบ้านใดก่อนไล่ไป
จำหลักบ่ได้ แม่นครับ
แต่คือในเขตตำบลแขมตำบลผือใหญ่นี่เนาะ
ไปเฮ็ดยาก
แม่น
เขตตำบลแขมก็อยู่ช่วงปลายๆนะเนาะนอกนั้นก็ไปผือใหญ่เลย
ครับ แม่น
คือยังบ่ทันมีหลักแบบว่าการวางแผนว่าเขาสิไปแบบ
ก็รู้เลย
มองไหนกันแน่
มัน
ครับไป
ว่าที่มัน
สิกินเที่ยงเนาะ
เรื่อยเรื่อยมันแล้วแต่โอกาส
ไป
อาหาร
แล้วแต่ลูกค้าคือกันน่ะลางเทื่อเขาก็อยู่เรือนบ่อยู่เรือน
ครับ จักเดือนเหรอตอนนี้ที่มาเห็ดนี่ไหม
คือกันบ่
ได้สี่แล้วครับ
อ๋อนี่คือ4 เดือนนะครับก็เป็นอาชีพที่
ใส่แก
เนี่ย
ทำได้ในบ้านเรานะครับก็ถือว่าดีขยัน
ครับ พริกตัวนี้
ครับเวลาว่างๆก็
ใส่แก
ไต้กบไต้เขียดมาขาย
<chuckles>
แล้วลูกค้าเยอะด้วยไต้เขียดไต้กบมาขายนี่คือว่ามันเป็นของธรรมชาตินะ
ครับ
ผักอันนี้เนี่ย
ครับผมขอบคุณพ่อค้าครับ
ครับ <chuckles>
อันนี้บ่
วันนี้เราก็เดี๋ยวมาดูว่าบ้านผมจะกินอะไรวันนี้
เอาหอมเปรี้ทั้งอย่างเอากระแงก็หอมเปรี้ก็เอากัน
เลือกได้ซกเล็กหมูวันนี้ก็กินซกเล็กอีกนะครับ
กินซบเล็บหมูนั่นแหละเนาะ
ทำคลิปไปแล้วนะครับซกเล็กหมู ตามดูได้นะครับคลิป
สะระแหน่บ่แม่
สัปดาห์ที่แล้วนะครับ
แม่นครับ
นี่ก็ผักชีฝรั่ง
อันนี้จักบาทเนาะ
40ครับผม
40 50 60
70 บาท
70 บาท ได้70 บาทละ
นะครับนี่นะครับเจ็ดมื้อนี้70
วันนี้เอางบมา 100
บาทงบ100 กินกัน4
อ้อ
คนนะครับครอบครัวแล้วก็พี่ป้าน้าอาก็ซื้อกันทั้งคุ้มนะครับเวลาเข้ามาในซอยแบบนี้
ว่านไปศรีสะเกษไปลงทะเบียนแล้วก็ไปลุ้นนำเขา
มีคนละครึ่งอยู่บ่ร้านแบบนี้
ไหนครับ ก็ยังบ่ได้เฮ็ดอยู่ครับ เฮ็ด
โอ้
เขาว่ายังบ่ยืนยันเลย
แต่ว่าเฮ็ดได้อยู่แม่นบ่
เฮ็ดได้
อ๋อผมนึกว่าไม่มีนะครับทำได้อยู่นะครับ
ทำได้ทำได้
นี่บอกซื้อแบบนี้แล้วคนละครึ่ง
เรา
รัดครึ่งหนึ่ง
ต้องไปลงทะเบียนไอ้ร้านค้า
เราครึ่งหนึ่งลงทะเบียนนะคะ
อ๋อ
ลูกค้าเป็นกระเป๋าทอง กระเป๋าเงิน
ครับ ได้นะครับนี่ก็คือร้านแบบนี้ก็ทำได้
แถมด้วยเป็น
โอ้กำลังพ่อค้ากำลังดำเนินการอยู่นะครับ
ในรถ
มันนั่นซื้อไม่ได้เลย
อ่า
อันนี้ขนมนี่ก็แซ่บเลยใส่เผือกบ่นี่
ครับผม
มือต่อมือได้นี่เขาเฮ็ด
นี่
แซ่บ
อันไหนขนมหยัง
นี่ขนม
โอ้ขนมปังแซ่บอยู่แซ่บอยู่เคยกินอยู่แซ่บอยู่
ขนมปังไส้เผือกสอดไส้เผือกเขาทำเอง
ราศีเนาะ
ราศี
ครับผม25เป็น 30 บาทครับ
30
นี่ครับ ของกี่
อันนี้ก็ 40 บาท
40 เพื่อน
40
เฟื่องเกินงบแล้วนะครับวันนี้เอามา100เกินไป40 บาทแล้ว
อันนี้มัน40แบบเหลือ30 เอง
ครับ เดี๋ยวไปเอาเงิน
นี่ป้านี่งามเลย
งามก็เอาดอก 50 บาทได้เดี๋ยว
มื้อนั้นบ่งามคอยเศร้าอยาก
ครับผม
หาให้
เขาทำสดๆ
ของเยอะนะครับเลือกได้ตามใจชอบนะครับผมวัน
ทำใหม่
ตัวนี้ไปบ่ทันเหลืออยู่ใส่เดียวเหลือสอง
นี้ก็พามาชม อาหารบ้านๆของเรานะครับที่ ศรีสะเกษนะครับมี
บ่
ร้านค้าแบบนี้มาขายถึงหน้าบ้านแล้วก็
ใหม่ๆอะใหม่ๆผมแล่นจนฮอด
ทุกวันนี้ก็ไม่ได้หาอยู่หากินเหมือนเช่นเดิมนะครับก็ต้องอาศัยรถ
ออกไปพู้น
ที่มาขาย
บ้านหยังก่อนบ้านหยัง
ดูกันย่าง
สำเร็จรูปแบบนี้แหละครับเราก็
ซุมื้อนี้ผม
ทุ่งนาก็ไม่มีปูมีปลาเยอะๆเหมือนแต่ก่อนแล้วครับ
ฮอดแค่หนองเหล็กลางมื้อก็บ่ฮอดหนองเหล็กน้อย
ก็ต้องมา
มันเบิดก่อน
พึ่งพาสินค้าแบบนี้กันนะครับผมนี่คือวิถีที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับ
ก่อนแล่นหา
ของ
แม่น
ต่างจังหวัดเราครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ
แต่ก่อนผมแล่นเบิดแหละไปทาง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนิคม
บอกสายจากห้องก็ได้
หนองแฟน
ออนทัวร์ด้วยนะครับ
เออ
เอ้ยบ้านหยังเกาะ
ไปนอกห้องก็ได้
พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ก็ได้